บอกเลยว่าเละ โอ้ยหัวแตก หัวแตกมึงอย่า report กูนะ เฮ้ยโดนว่ะจังหวะนี้ทะลุกำแพงยังโดนบอกเลยว่าตายเชียลุกน้อยหน่าน้อยหน่านั่นนะ กราบสวัสดีครับผมพบกับผมไอ Kori FushiNo เมื่อรายการไม่กมที่พามาเล่นเกมโกโก้ผมนั่นคือเกม Roblox นั่นเองนะครับกับในมินิเกมที่ชื่อว่า Phantom Force นั่นเองตอนนี้อ้าว ไอ้เหี้ย victory เลยเหรอเร็วยังวะกูเพิ่งแนะนำตัวไม่กี่ครั้งเนี่ยมาวันนี้จะมาเล่นปืนเทพเจ้ากันนะครับผมนะในบรรดาหมวด snipe นะครับผมฮะถือว่าเป็นปืนโคตร god เลยก็ว่าได้ครับผมปืนนี้ครับผมนั่นคือปืน M107 นะครับผมเย้ มีติดลายนิดหน่อยครับผมนะเป็นลายแว่นนะลายแว่นไอแว่นกินเกียร์นะครับผม มาเริ่มเล่นกันเลยครับผมดูนี่มันจะโบดด่านอะไรไอ้เหี้ยบาซาก็บุญแล้วไอ้เหี้ยหายแล้ว กูเปลี่ยนห้องแล้วไอ้สัตว์ เย้ได้ห้องนี้แล้วโอเคมาลุยเลยดูดิ King of Hill ไปถึงไหนแล้วโอ้โห กูอยู่ฝั่งไหนเนี่ยน้ำเงินโอ้กูวินอีกแล้วเหรอกูดวงดีเลยขนาดนั้นวะเนี่ยอันนี้ โอ้โหอยู่ในทีมดีๆกันเก่ง ปืนกินเกียร์นะผมปืนเทพเจ้า อุ้ยไม่ตาย ความรู้สึกช้าวะเนี่ยเมื่อกี้ โอเคมา โอ้โหปืน โอ้ย กูอยู่ไกลมึงอยู่ไกลเลยเยอะไปตามเพื่อนแล้ว เป็นกันเองละ ใครอีก บอกเลย เละ ไม่โดน บอกเลยว่าเละ โอ้ยหัวแตก หัวแตกมึงอย่า report กูนะ เฮ้ยทะลุกำแพงยังโดน บอกเลยว่าตายเชียลุกน้อยหน่าน้อยหน่านั่นนะ มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆตายไป เยี่ยมดีมากดีมากทำดีทำดีเดี๋ยวกูให้ล้านหนึ่ง พี่เหี้ย ไข่หัว ตาย ไข่ มีไหมฟังเสียงตีนไม่มีโอเคลุย ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเจอนะ โอ้กระตุกจังเลยไม่ใช่เกมไม่ได้กระตุกนะเน็ต เปิดเกมมาก็เอาเลยจังหวะนี้ ไหน เฮ้ย อย่าคิดว่าสวนเฮ้ย อย่าเล่นมีดขอร้องอย่าเล่นมีดกูเสียเปรียบ มีดมึงแรงมากแต่ปืนถนัดปืนพกไง <laughs> เอ้ยอย่ากูกดเย็น <laughs> อย่าโทษกันนะ โอ้โห เชี่ยเยอะว่ะ ตรงไหนวะ ชิคหลอนตึก เอาตายหมดเลย ไม่เหลือซากเลยเอากูล่วงท่อระบายน้ำอีก กูอยู่ตรงนี้แหละขอบแมปส่วนใหญ่แม่งชอบอยู่ขอบแมปกันนะไม่รู้เป็นอะไร มันกว้างมั้ง ก็คงงั้นแหละ หมาอีกหนึ่งเฮียไม่โดนนะ เชี่ยเจ็บปะเนี่ย เชี่ยแต่ที่แน่เหลือพอเหลือหน้าสุดท้ายเพื่อให้ reload เลยไม่งั้นมันจะช้านะเวลาชักปืนนี่มันช้ามากปืน Barrett เนี่ย แค่ reload ธรรมดาก็ช้าแล้วยิงไปชักด้วยชักปืนมาด้วยมันจะช้าไปใหญ่เลยนะ ไม่โดน ไอ้เชี่ยไม่โดนได้ไงวะระยะนี้ เฮ้ย โอ้ระยะนี้ไม่ตายอยู่แล้ว เพราะมันเขียนอยู่อะระยะไกลแม่ง damage แค่92นี่ ไอ้เหี้ยพวกมาไล่ฆ่ากูแล้วตอนนี้ ทำไมกูนึกถึง Battlefield เลยวะ Battlefield 2อะ นึกถึงปุ๊บกูเล่น snipe แม่งมันเอา เครื่องบินเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินมันเอาปืนใหญ่มายิงเฉยเลยนะ ตาย ไม่โดน เฮ้ยเอากูไปยิงศพเหรอโอ้โหแล้วศพแบบมึงท่านอนมึงได้มากอะ โอ้โห เด้เด้เด้ เชียละเชียละเชียละไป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 ละ แม่งสปอร์ตกูแล้วจังหวะนี้ เด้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  เฮ้ยโดนว่ะอย่า report กูนะ มันยิงทะลุได้อยู่แล้วปืนเนี้ย แม่งกระสุน.50มึงคิดดูไม่ทะลุก็แปลกแล้ว น่าโดน ไอ้เชี่ยไม่โดนนะ เชียร์ หัวอ้าวเหี้ยลูกหมดเลยเนี่ยช้าเลยเนี่ย reload ช้ามาก มันจะชักด้วยฮะโอเควิน กู <laughs> เก็บไป14 kill เลยเหรอเนี่ยตายอย่าพูดถึงอะกูอยู่ขอบ map ใจเต็มร้อยตอนเนี้ยคือ แม่มาเล่นปืนเทพเจ้าเลยเนี่ย M107 เนี่ย นะหรือบาเลสก็ได้ โอ้ยคันหู ไปลุย เฮ้ย มันเป็น step เฮ้ยกิ๊กออฟฮิวด้วยกูไม่ฮิวกูไม่เก็บ <laughs> กูไม่ยึดธงถ้าแพ้กูมึงไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> เพราะกูไม่จริงจังอยู่แล้วเรื่อง object มันเนี่ยหรือภารกิจมันเนี่ยภารกิจกูคือฆ่าอย่างเดียวอันแน่ มีคนส่ง warp ว่ะ warp ว่ะเฮีย จ้าไปเหรอจ้าไปดี ก็มาดีครับ ไม่ทะลุ แตกไปดีครับ สวยนัดนี้สวย เสียวว่ะไอพวกนี้มันชาร์จได้เลยเนี่ย เอาไม่ตาย เมื่อกี้ยิงโดนกระโจยมัน <laughs> ไม่ตาย เชี่ย โอ้โหเหี้ย สู้ได้ก็บุญแหละเหี้ย ยัดแม่ง บอยซ่า ชื่อเท่ บอยซ่า โอเค เอา <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ปืนเทพชาติต้องใช้ให้คุ้มอะ มาไกลๆเลยกูไม่สนใจภารกิจละตอนนี้ กูสนก็ว่ากูมาคิว อันแน่มีเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป โอ้ย มึงโกรธกูหรือเปล่าเนี่ย เยอะเกินว่ะกูคนเดียวเนี่ยนะ เอ้ยอย่าบังดิ อันแน่เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป จริงๆปืนอย่างเงี้ยกูก็มีนะทำไม กูไม่เลือกมาวะ โอ้เหี้ย แย่เลย อันแน่โดน อันแน่ไม่โดน อันแน่โดนไปแล้วเหี้ย เหี้ยเกือบตาย เมาเกือบตกโต๊ะเลยเมื่อกี้ สะบัดเพลินเลยเฮีย กูจะไม่ได้ใช้ sniper เลยเพราะใช้ปืนพกกันเนี่ย <laughs> แม่งระยะประชิดเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย โอ้โหเหี้ยเอ้ย อันนี้เปิดปั๊บ โดนเหี้ยหลบก่อน โอ้ย มึงขึ้นมาไหนดีๆดิ โอ้ขึ้นมาได้โคตรยากเลยเกมเนี้ย เหี้ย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 ตรงแทงน้ำอะแทงน้ำอะ อันเน่เอาไม่โดน โอ้ ไอ้เหี้ยมือกูสั่นจริงนะเนี่ยสั่นดิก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 กันเนี่ย โอ้ แทงน้ำอะตรงแทงน้ำอะหาดิเอาเย็ดโอ้โห ทำไมกูวิ่งดีๆไม่เป็นวะตอนนี้ เปิดวัดมาหน่อยเปิดวัดมาหน่อย อันนี้เปิดวัดกูอี <laughs> โอ้เย็ดแม่งไอ้กอน มึงคนไทยแน่เลยเนี่ยคนเนี้ยแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดปะ เหี้ยมีคนใกล้ๆอยู่ มีคนใกล้ๆแถวนี้อยู่ โอ้เริ่มมีหนุกกันเนี่ยคนหายไปเนี่ยทยอยหายกันไปเนี่ย กูระแวงไอ้กร2550เนี่ย <laughs> โอ้ยอย่าบอกว่าไปกดดันฐานมันน่ะเฮ้ยมึง <laughs> บ้าน่ะบ้ากันน่ะ มึงกดฐานมันเลยเหรอโอ้โหชัดเลยเนี่ยมันไม่ออกเลยเนี่ย เนี่ยอยู่เหี้ยอะไรแต่ตรงนี้ออกมา ฮู้ โอ้ปืนกลกูเสียวเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก มันจ้วงได้ตลอดเวลานะ เฮ้ยโดนว่ะ อุ้ย ตายคู่ยัดแม่ง เฮียตายเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> หาคนไม่เจอไม่ใช่อะไรหรอกไม่หาคนไม่เจอมันหายากอ่ะ คือคนฝั่งนู้นมันทยอยออกไง นี่กูโทษจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้เล่นๆนะ ขยันออก โดนว่ะไม่ตาย <laughs> ตกตึกตาย <laughs> กูได้ assist เลย ตรงนู้นตรงนู้น อันเน่เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป เชี่ย มัน spot กูไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ามัน spot เรานี่เราต้องหลบเลยเนี่ย โดนไอ้เชี่ยไม่ตายเพราะอะไรวะ spot กูโอ้โหไม่ทันนี้ M200 เก็บเรียบร้อย spot กูคนเดียวคนอื่นไม่ spot อะไอพวกโปโคโดโดอะ spot แต่กูเหี้ยจ้องกันอยู่แล้วพวกเนี้ย โอเคทีมเท่ากันแล้วตอนนี้แล้วมันไปไหนหมดวะอยู่ฐานหรือเปล่า ที่เดิมแน่เลยเนี่ยฐานเนี่ยฐานมันเนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไง เฉียจังหวะตีด เมื่อกี้ใครอยู่หลังวะ ศพเหรอหรืออะไรหรือใครอะไรยังไง ไม่ตาย โอ้โหอะไรมึงเนี่ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย กูเอ้ยไม่ตายเลย แป๊บนึงเมียโทรมา มาต่อเลย เมียโทรมา อยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้ขึ้นยากจังวะ ขึ้นยากหรือกูขึ้นไม่เป็นเอง โอ้โหตรงนู้น โอเคเก็บไปหมดละ ปืนเทพเจ้า ตาย โอ้โหไอ้เหลือทำไมวะกูไม่ไว้ใจแล้วปืนพกเคียเนี่ย โว้ยถอดจุ๊บออกเลย แม่งเหลือไว้ทำไมวะเหลือหนึ่งเนี่ยเหลือไว้ทำไมวะ สุนบั๊กปะเนี่ย โอ้ เอ้ยเปิดวาร์ปว่ะมันเปิดวาร์ปอ่ะ เปิดวาร์ปกูแล้ว เฮ้ยมันยึดว่ะ กูจะเป็นฮีโร่เฮ้ยตรงไหนวะ นี่เฮียเนียนเลย <laughs> กูนึกว่าศพ ไป เชี่ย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 ยังไงต่อดี โอ้โหลูกซอง กูเห็นกูก็เสียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ได้ยินเสียงก็เสียวแล้ว ไหนเนี่ย นู่นเนาะ โอ้ยเชี่ย กูไม่รู้เหี้ยนึกว่าพวกเดียวกัน แม่งเนียนเลยนะมึง หลังเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเหนื่อยปืนพกนี้ ยิงก็ไม่ตายที แม่งมาดักเกิดด้วยนะประเด็น โอเค อยู่ไหนเนี่ย หาก่อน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 หาขวมึงเอ้ย เฮ้ย หลบแล้วไอ้เหี้ย โดนเอ้ยไม่ตาย โหมึงก็เกินไป บางที โดโดโพโพ ตายยังทีเนี้ยตายสนิทแล้วนะ โอ้โหแม่งกระทะพับจี เกือบโดนกระทะพับจีฟาดละ ยังไง ถ่ายผ้าไหมโอ้โหไม่ทันนี้โอ้โหซองมึงเล่นซองแปดแล้วไอ้ มันโมโหแล้วมันโมโห วู้ วู้ หลบแบบใหม่ ยังไงถ่ายผ้าไหม ยังไงถ่ายผ้าโอ้โหไม่ตายถ่ายผ้าไหม โอ้โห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 โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหมึงตาม มึงล้างแบบเหมือนมึงโกรธกูไอ้เหี้ยเอาง่ายๆ ตามยังคอกเลยไอ้เหี้ย ก็เป็นห้องนี้ห้องเดียวที่กูเล่นบาเลตแล้วไม่มีใครบ่นเลยนะ ปกติกูจะโดนไล่เตะเลยนะไอ้เหี้ย ว่ามันโกงจริงปืนนี้ ฮู้ ไปแล้วจ้า เหนื่อยเนี่ยเล่นบาร์ทีเนี่ยโอ้โห กดจดปวดนิ้วเนี่ยอ๋อ เฮ้ย เฮียที่สองก็เอาอะ <laughs> เฮียแม่งไหวจริงเดี๋ยว เลิกเล่นแล้วโอ้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ที่เพจด้วยครับผมว่าจะมีบางครั้งบางช่วงเวลาที่ผมอาจจะมีการไลฟ์สดนะผมโอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยเนอะ